สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ก่อนออกกำลังกายค่ำคืนนี้นะคะ ปุ๊ก็มีคำคมมาฝากเช่นเคยค่ะ บอกเลิกกันแล้วเขาไปมีใหม่ ยังดีกว่ายังเก็บเราไว้แต่แอบไปมีใครอีกคน โอเคนะคะ เริ่มจากเรานอนหงายค่ะ หายใจเข้านะคะ เราเตะขาทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจออกนะคะ เราเอามือจับบริเวณหน้าแข้งนะคะ แล้วค่อยๆผลักขาลงค่ะ สมมติตึงแค่นี้เราค้างท่าไว้แค่นี้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ขาชิดติดกัน หายใจออกค่ะ เอามือจับหน้าแข้งค่อยๆผลักขาลงค่ะ ตึงแค่ไหนค้างท่าไว้แค่นั้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ขาชิดติดกัน สำหรับคนที่มีความยืดหยุ่นดีนะคะ มือที่เราจับบริเวณหน้าแข้ง เราก็จะมาจับตรงส้นเท้านะคะ แล้วค่อยๆผลักขาลงค่ะ ค่อยๆผลักลงไปเรื่อยๆนะคะ จนปลายเท้าเราติดพื้น ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ หายใจเข้า ขาชิดติดกันค่ะ หายใจออก ปล่อยขาลงค่ะ จากนั้นผ่อนคลายท่าค่ะ